นะครับ มันคือดอกพยับหมอกนะฮะ มันคือดอกพยับหมอกนะ หรือว่ามีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเจดมูลเพลิงฝรั่งนะครับ เขามีถิ่นกำเนิดที่แอฟริกาใต้เลยนะครับ ไม่ใช่เกิดแบบตะสีตะสาเด้อ นะฮะเขาเกิดอยู่แถวแอฟริกาใต้นะครับ เป็นพุ่มไม้ขนาดเล็กนะฮะ ลำต้นแตกกิ่งก้านออกเป็นพุ่มค่อนข้างที่จะโปร่งนะครับ นี่นะฮะลำต้นเขาก้านเขานะฮะแตกออกมาเป็นพุ่มโป่งๆนะครับ นะฮะ ส่วนใบนะครับ ทุกคนมาดูใบของเขานะฮะ ใบของเขาก็คือจะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวสลับกันนะครับ ก็คือเป็นรูปไข่กว้างประมาณ 3-4 เซนติเมตรนะครับ 3-4 เซนติเมตรนะฮะยาว 5-7 เซนติเมตรเลยครับ ปลายใบนะครับก็จะโค้งมนนะฮะเนี่ยครับ ปลายใบเขานะครับ ก็จะโค้งมน ส่วน โคนปลายของใบเนี่ยก็คือจะเรียวแหลมนะครับ นะฮะ ผิวใบจะมีสีเขียวสดนะครับ เนี่ย ด้านใบด้านล่างจะมีขนอ่อนๆนะครับ สามารถ มันจะระคายมือนะฮะเขาบอกอะนะครับ ด้านล่างของใบนะฮะเนี่ย มันจะมีขนอ่อนๆนะครับ นี่นะฮะเจดมูลเพลิงฝรั่งนะฮะหรือว่าพยับหมอกนะครับ